สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับอเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568 ครับอเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่อีกแล้วครับเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้มีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นรอบคัดเลือกนะนัดที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้คัดออกมาเน้นๆเลย 3 คู่ ที่คิดว่าน่าจะทำกำไรให้กับเราได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอาเฟยอาเฟยขอคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ เอาล่ะคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ เราไปดูคู่ของลินคอล์นเรดอิมนะครับ ก็เจอกับทางด้านของไวกิงเกอร์โกตูนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นทางด้านของลินคอล์นเรดอิมที่ต่อในราคาปปนะครับ head to head ของคู่นี้เจอกันมารอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทางด้านของลินคอล์นเรดอิมที่เอาชนะไปได้นะครับ ชนะไป3-2ในเลกแรกนั่นเองนะ ฟอร์ม 5 นัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งลินคอล์นเรดอินนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาของพวกเขาถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ชนะมา 5 เกมติดต่อกันแล้วนะครับ ล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะไวกิงเกอร์โกตูเลยนะครับ ชนะมา 3-2 นะ ฟอร์มทางด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่างไวกิงเกอร์โกตูนะครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะไป 2 เกมครับ เสมอไปเกม 1 2 นัดล่าสุดนี่แพ้รวดเลยนะครับ ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับลินคอล์นเลยนะฮะที่เจอกันในเลกแรกนะครับ แพ้ไป2-3 นั่นเองนะ นอกบ้านของไวกิงเกอร์โกตูครับ 5 นัดที่ผ่านมาชนะไป 3 นัดครับ แพ้ไปนัดหนึ่งแล้วก็เสมอไปนัดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านของลินคอล์นเรดอิมนะครับ 5 นัดหลังสุดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับ ชนะไปถึง 4 เกมเลยนะฮะคู่นี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ เจอกันเลกแรกนะครับก็เป็นทางด้านของลินคอล์นนะครับที่เอาชนะไปได้นะ แถมวันนี้เจอกันนะฮะเล่นในบ้านของลินคอล์นด้วยนะครับผมแม้ว่าวันนี้ลินคอล์นจะรู้สึกว่าเป็นฝ่ายต่อแต่ก็ต่อไม่เยอะเลยนะครับในราคาปปเท่านั้นเลย แถมชั่วโมงนี้ทางด้านของลินคอล์นนี่กำลังมาเลยนะครับ5นัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับคิดว่าเกมวันนี้ก็น่าจะปิดจ็อบได้นะครับน่าจะเอาชนะไวกิงเกอร์โกตูไปได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้ลินคอล์นเรดอิมเอาชนะไป2-0แล้วกันต่อทางฝั่งเจ้าบ้านในราคาปปไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับเราไปดูคู่ของมัลโม่นะครับเจอกับทางด้านของซาเบอร์ทาโร่นะครับแล้วก็วันนี้มัลโม่นั้นต่อในราคาลูกครึ่งนะครับคู่นี้ head to head เจอกันมารอบหนึ่งก็คือในเลกแรกที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านของมัลโม่ที่เอาชนะไป3-1ฮะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันครับมัลโม่5นัดหลังสุดของพวกเขามีเสมอไป2เกมครับชนะมา3เกมครับยังไม่แพ้ใครเลยยิ่งล่าสุดนี้เพิ่งได้เอาชนะโนโคปิ้งไป3-1นะครับส่วนด้านของฝั่งผู้มาเยือนอย่าง FC ซาโบทาโร่นะครับผม5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับมีเสมอไป2แล้วก็แพ้ไป2นัดครับล่าสุดของพวกเขาก็เจอกับมัลโม่เลกแรกเลยนะครับแพ้คาบ้านไป3-1นะนอกบ้านของพวกเขานะครับ5นัดหลังสุดของซาโบทาโร่นะครับพวกเขาถือว่านอกบ้านทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะ5นัดหลังสุดนี่มีเสมอไป2แล้วก็ชนะไป3นัดนะครับส่วนด้านของมัลโม่ครับ5นัดหลังสุดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับมีเสมอ2แล้วก็ชนะไปถึง3นัดเลยนะครับเจอกันวันนี้ครับเล่นในบ้านของ ทางด้านมาโมครับมาโมนั้นต่อในราคาลูกครึ่งนะครับเหมือนจะเยอะแต่เอาจริงไม่เยอะเลยนะครับเจอกันในเลกแรกเล่นในบ้านของสเปอร์ทาโร่มาโมก็เพิ่งที่จะบุกอัดไป 3-1 นะยิ่งวันนี้มาเล่นในบ้านของมาโมด้วยนะครับผมบอกเลยว่าฟอร์มชั่วโมงนี้มาโมนั้นกินขาดเลยนะครับสเปอร์ทาโร่เพิ่งที่จะแพ้มารัวๆ2เกมติดนะครับวันนี้ให้มาโมชนะไป3-0นะครับตอกย้ำชัยชนะแล้วกันต่อมาโมในราคาลูกครึ่งไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่สุดท้ายกันเลยนะครับเราไปดูคู่ของมิลซามี่นะครับเจอกับทางด้านของคูพีเอสครับแล้วก็วันนี้คูพีเอสนั้นต่อในราคาครึ่งลูกเท่านั้นนะครับให้ด้วยตรงคู่นี้เจอกันมาอยู่หลายรอบด้วยกันเลยนะครับตลอด3นัดที่เจอกันมาครับเป็นด้านของคูพีเอสที่ดีกว่าเอาชนะไปได้2นัดครับเสมอกันมานัดนึงครับล่าสุดเลกแรกที่เจอกันครับคูพีเอสเอาชนะไปได้1-0นะฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งมิลซามี่ครับ5นัดหลังสุดของเขาชนะไป2นัดครับก็แพ้มาถึง3นัดเลยนะครับยิง2นัดล่าสุดนี้แพ้รวดเลยล่าสุดของพวกเขานะครับก็แพ้กับคูพีเอสเลยนะครับในเลกแรกแพ้ไป1-0ครับทางด้านของคูพีเอสครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาฟอร์มดีเลยนะครับเสมอไป2นัดแล้วก็ชนะมา3นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับล่าสุดของพวกเขาก็ชนะทางด้านของมิลซามี่เลยนะครับชนะมา1-0ในเลกแรกครับนอกบ้านของคูพีเอสทำได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะไปเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป1นะครับส่วนด้านของมิลซามี่ครับ5นัดหลังสุดที่พวกเขาได้เล่นในบ้านมีแพ้ไปเกมนึงครับชนะมา3แล้วก็เสมอไปเกมนึงนะครับวันนี้เล่นในบ้านของทางด้านมิลซามี่นะครับโดยที่วันนี้คูพีเอสนั้นต่อในราคาครึ่งลูกครับคู่นี้ถึงแม้ว่ามิลซามี่จะได้เล่นในบ้านแต่ว่าคูพีเอสนั้นเหนือกว่าชัดเจนเลยเลกแรกที่เจอกันคูพีเอสก็เพิ่งที่จะอัดมาด้วยนะครับแถมการเจอกันคู่นี้ก็มักจะเป็นคูพีเอสที่ดีกว่านะครับแถมฟอร์มชั่วโมงนี้คูพีเอสก็ดีกว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับเอาไว้ว่าวันนี้ต่อคูพีเอสไปได้เลยน่าจะตอกย้ำชัยชนะตัวเองได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ให้คูพีเอสเอาชนะไป2-0นะครับคู่นี้และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่นะครับที่เอาเฟยนั้นคัดเอามาวิเคราะห์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้ครับ3คู่ในวันนี้ทีเด็ดเลยจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคิดว่าน่าจะทำกำไรกับเราได้นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3เช่นเคยนะครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับสเต็ป3ในวันนี้ครับเอาเฟยว่าลินคอนเรดอิมมาแน่นอนครับต่อไปได้เลยในราคาปอครับแล้วก็ให้ต่อมาโมไปได้เลยในราคาลูกครึ่งต่อคูเบสไปได้เลยในราคาครึ่งลูกนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งวันนี้2ตัวเน้นๆก็ยังมองไปที่มาโมครับต่อไปได้เลยในราคาลูกครึ่งนะแล้วก็ให้ต่อคูเบสไปได้เลยในราคาครึ่งลูกนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันเนาะก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ